สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนทค่ะ
ไหนค่ะ วันนี้เราก็กลับมากับการที่เราจะมา react เพลงของน้องๆ วง Genie นะคะ
ทีนี้
วันนี้น้องๆเขาปล่อยเพลง เพลงจริงๆเพลงไม่ใช่เพลง
อวกาศ
pre-debut เป็นเพลงแรกของน้อง first single ของน้องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
เปิดเลย นี่นะให้ดูเลยว่าเพิ่งออกมาหนึ่งนาทีดูทันที
<laughs> อันนี้เราอยู่กับข้างนอกเราก็เลย react กันแบบนี้เลย
เออนี่เพิ่งมาถึงโรงแรมเลย
มา ไปดูกันค่ะ โอ้ย
คนไทยหน้าเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
ยี่อยู่สวยเวอร์ เออ
ว้าย
โอ้ยดินวัน
ลวนมีเสียงร้องแล้ว โอ้
โอ้ย
โวคอล
อืม
เสียงยีนน่ารักพอเนาะ
โอ้ยดีดีโอ้ยโอ้โหโอ้ยทุกคนเลย
อ้าวเมื่อกี้เสียงพี่ไผ่เหรอเสียงพี่ไผ่ดีมากเลยอ่ะ
อืม
หวายอีลินเสียงหวานเกิน
อืม
เพลงติดหูอยู่นะเออ
โอเค
อวกาศ อยากเต้นอะอยากวางมือถือแล้วเต้น
<laughs>
คือท่าพี่ไผ่เมื่อกี้ หวังเกอ มันสนมากเลยเนาะเด็กๆพวกเนี้ย
อืมน่าจะสนุกนะตอนเล่นกันอะ
แค่มีน่ารักอยู่นะ อืมดีดีโคตรสวยเลยอะ
อ่า
อืม
อืม
อันนี้คือแบบ นักเรียนนานาชาติแบบ
อืม
เก็ตว่า
เป็นแบบ high school อยู่อะ
อือหืออ่ะชุดเริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นละ
กำลังซน
สวย ว้าย ไม่ได้นอกใจค่ะไม่ได้นอกใจค่ะระวันตำรวจระวันจับ <laughs> ลากระวัน
อืม อืม
น่ารักอะ สมการรอคอย
เออสายเต้นว่ะ
ว้าวเบรกแดนมากเลยนะโอ้ย
เออเออ
คุณเซนเตอร์มันหล่อเกินไปปะ
อ่าพี่เอ็มพี่เอ็ม
โหเบบี้ จิ๋วเลยเมื่อกี้ อืมเสียงหวานว้า
อืม
อีลินสู้ด้วยเสียงหวานทำไมทุกคนเสียงเพราะเสียงแบบ character ชัดอยู่นะ
อืม ก็คือน่าใส่ความเป็นตัวเองลงไปอะเนาะ
ซนขนาดนี้ก็คือไม่ต้อง
ตัวเองแหละ
ไม่ต้องใส่ character อื่นเลย
<laughs> ทุกคนโซนหมด
ยีนแบบ baby จิ๋วมากเลย
ไม่ไม่จิ๋ว
ว้าวไม่ชอบทุกชุดเลยอะ
<laughs>
อันนี้คือการฟังครั้งแรกเขินอะแต่ไม่ต้องห่วงวันนี้ฟังอีกประมาณร้อยห้าสิบเจ็ดรอบ
<laughs> อ่ะจบไปแล้ว โอ้ย
ดีใจที่ฟังแบบเป็นวิวที่แบบเท่าไหร่เองอะ
ไหน
เมื่อกี้เมื่อกี้คือขึ้นวิวที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องดูในคลิป
เออ
ดูจบแล้วไปเพลงต่อไปเลยค่ะ
อย่างเราทุกคนต้องมาช่วยกันปั่นวิวให้น้องก่อน ดีนะหมายถึงว่าแบบเอาไม่ประเด็นอะเห็นทุกคน spoil พอเห็นท่าก็เลยย้อนกลับไปที่เราไปตามน้องแล้วน้องก็ spoil มันเป๊ะเลยแบบนั้นเลย
เป๊ะเลย แล้วคือน้อง spoil แบบมาเป็นประโยคมาเป็นท่อนแล้วทุกอย่างอยู่ในนี้หมดจริงๆด้วยอะแต่ว่าคือพอดูรวมๆนี่แล้วแบบมวลความสุขมันปุ้งมากเลย
อืม ใช่ เพราะว่าในว่ามันใส่ความเป็นน้องหมายถึงว่าพอน้องน้องเด็กใช่ไหมน้องก็ยังมีความซนอ่ะและอันนี้มันก็ดูเป็นแบบวายแบบตอนแบบ high school อ่ะใช่ป่ะเออมันดูมันยังแบบเล่นกันนู่นนี่
เซต เซตแบบมีแต่งหน้าในห้องน้ำแบบก็มีแบบซนซน
เออ แล้วมีบาสมีแบบเออ
เท่แบบเท่แบบเท่อะ
แต่ไหนชอบชุดที่เป็นชุดนักเรียนนะ
บ้าไปแล้ว อืม
ดูเด็กน่ารักดีอ่ะ
ดู เป็นไว้แบบ feel good น่ารักน่ารักสมัยวัยเรียน
อืมอืมอืม
ซึ่งเป็นวัยเรียนที่ติด glam มาก
<laughs> ไปค่ะ
อย่าลืมทุกคน
อย่าลืมทุกคนไปช่วยดูวิดีโอน้องๆด้วยนะคะ
ไปดูนะคะติดตามน้องๆด้วยว้ายน่ารักน่ารักจริงๆอันนี้
พิมพ์เลยค่ะ Hourglass <laughs> Hourglass จีนี่ฝากด้วยค่ะ
ได้กลิ่นอะไรได้กลิ่นความ mass ฝากด้วยนะคะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะตามน้องต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีอะไรเราจะมาแชร์กันฝากด้วยนะครับ
ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อวกาศ
โอ้ย